โอเคผมนะโอเคผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะผมก็กลับมาพบกันเริ่มกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมนะแล้วก็อยู่กับเกม My เอ้ย Roblox เป็นเช่นเคยผมกับในแมปมีชื่อว่า My Restaurant ครับผม โอเคนะครับผมอันนี้อะไรก็ไม่รู้ปิดเนาะ ปิดไปนะครับโอเควันนี้เราก็ทำการ โอเควันนี้ก็อยู่ในแมปร้านอาหารเนาะอันนี้ผมเล่นไปแล้วเนาะเล่นไปตั้ง เมื่อ4หรือ5วันนี้เอง ก็ขออภัยที่ผม ไม่ได้ถ่ายตอนเริ่มเล่นเนาะ เพราะว่าผมเห็นเขารีวิวกันเยอะมากก็เลยลองมาเล่นดูบ้างกว่า นี่ผมก็มันก็จะคล้ายกับ Restaurant Tycoon เลยนะครับผม ก็คือแบบว่าทำร้านอาหารเนาะเก็บจานอะไรเงี้ยเนาะตอนนี้ผมได้จ้างพวก staff มาหมดแล้วเนาะจ้าง เชฟจ้างเด็กเสิร์ฟมาหมดแล้วเนาะก็จะมีชื่อ เดวิด ไม่ใช่เดวิดเบคแฮมนะ นี่เดวิดธรรมดาไม่ใช่เดวิดเบคแฮมเนาะชื่อเดวิด มินิบ๊อบ คนเด็กเสิร์ฟที่ผมจ้างมาก็จะเป็นเดวิดมีบ๊อบสแตนมีแซมแล้วก็อีธานโทมัส เนาะ เนี่ย6คนนี้นะ แล้วก็เชฟก็มีอีกหลายคนเลยก็เป็น มี พรีสโตน แจ็ค จอห์น สตีเฟน แล้วก็ แฮร์รี่ แต่เหลือคนนี้เนาะโอเคผมจะว่าผมจ้างเฮนรี่ไปกว่ามาเฮนรี่ยินดีต้อนรับ โอเคยินดีต้อนรับเฮนรี่ เข้าสู่ My Restaurant ร้านอาหารของฉันอะไรเงี้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเฮนรี่เข้าสู่ร้านอาหารของเรา โอเคคราวนี้คนที่ผมยังไม่ได้จ้างก็จะมีมันจะมีว่าเยอะอยู่นะ ก็คนที่ผมจ้างก็จะมี เหลืออีก3คนเลยก็จะเป็น เบนจามิน เอมิลี่แล้วก็ปีเตอร์แล้วก็ใครอีกเชฟอีกคนเดียวคือใครไม่รู้เนาะอะไร ลีแอมเหรอไม่รู้เนาะใครอ่านออกก็อ่านได้ไหมครับว่ามันมี LIAM โอเคเดี๋ยวผมจะไปแปลก่อนแป๊บนึงเนาะว่ามันอ่านว่าอะไร โอเคผมก็แปลได้ประมาณเนี้ยเนาะมันอ่านว่า เรียมเนาะ โอเคเหลือแค่คนเดียวคือเรียมเนาะ โอเคก็เหลือคนเดียวคือเรียม เชฟเนาะชื่อเรียมนะครับผมชื่อเรียม แล้วอีกไม่กี่คนเองเหลืออีก4คนนะที่ผมต้องจ้างมีอีกคนนึงเพิ่มมาอีกครับเป็นอเล็กซ์ นะครับ เราก็สามารถเก็บจานได้ใช่ไหม จานได้ยังโอ้ตอนนี้เรายังไม่สามารถเก็บจานได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก๊อกมันเต็มเนาะเพราะว่า ก๊อกมันเต็มอยู่นะครับ ก๊อกน้ำนะซิงล้างจานนะครับผม คราวนี้ผมก็ได้จ้างเชฟมาเกือบเยอะแล้วเนาะ ก็จะมีเยอะครับผมเชฟ แต่ว่าเตามันไม่พออะ <laughs> แน่นอนว่า ไอ้นี่ก็ต้องยืนรอ พรีสโตน นะครับผม พรีสโตน หรือ รอไปก่อนนะ พรีสโตน เดี๋ยวนายก็มีแหละ โอเคครับผม ตอนนี้เรา มันก็จะกดนี้ครับผมกดได้เนาะ มันก็จะกดได้นะครับผม วันนี้ก็เป็นแบบเหมือนแนวแบบเหมือนแนวไทคูนแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบโรแบบว่าเป็นร้านอาหารแหละเหมือนไทคูนเลยแบบเรื่องมันจะเหมือนกับไทคูนเนาะ เป็นแบบว่าทำอาหารเสิร์ฟลูกค้าแล้วก็เก็บตังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้คือเด็กเสิร์ฟมันจะเก็บให้เลยนะครับผม ไม่เหมือนแบบไทคูนเมื่อ part ที่แล้วเนาะที่ผมต้องวิ่งเก็บตังค์เอง โอเคผมซิงล้างจานมันเต็มนะครับ ซิงล้างจานเต็ม ลูกค้าสั่งกับข้าวเชฟ ลูกค้าสั่งกับข้าวเด็กเสิร์ฟ ว่าสั่งกับข้าวอ่ะ ถ้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 โอเค คุณรับออเดอร์หน่อยก็ได้นะ คุณโทมัส เราก็สามารถเก็บจานได้นะผม เก็บจานได้นะครับ แล้วก็กดเลยนะครับ มีคนสั่งกับข้าว มีคนสั่งกับข้าว อ่ะ เรารับออเดอร์ให้ ตอนนี้คือเราไม่สามารถกดได้นะ เพราะว่ามันบอกว่า เนี่ย เขาบอกว่า all sink dish washer อะไรอะ solely full สิ่งล้างจานเต็มนะครับผม ทำยังไงถึงให้มันเต็ม ถามหน่อยเหอะ อะไร เราถืออะไร ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เก็บจานได้นะครับผม เมื่อกี้เราเก็บจานเลยใช่ไหมเมื่อกี้ ถามหน่อย ถามจริง เนี่ยผม แต่ก่อน ต้อนรับลูกค้าหน่อยก็ได้มั้ง ฮะ บ๊อบ บ๊อบ นายไปเปลี่ยนผมใหม่ปะเนี่ย ไม่เหมือนตอนนั้นเลย คนสั่งกับข้าว โทมัส ไปรับลูกค้าหน่อย นั่นแหละ โอเคครับผม สามารถล้าง เราก็ต้องรอล้างจานก่อนนะให้มันล้างเสร็จเนาะ ถ้ามันยังล้างไม่เสร็จเราก็ไม่สามารถเก็บจานได้ เพราะว่ามันบอกว่ามันเต็มนะครับ โอเค ไหนดูซิ เราก็เก็บจานได้นะครับผมนี่ไง นี่ครับผม ในนี้คือเด็กเสิร์ฟจะเก็บจานให้เราเลยนะครับผม ปกติคือมันจะเก็บเงินให้เราเลยนะผมนี่เห็นไหม สามารถเก็บเงินให้เราเลยนะครับผม เราก็ไม่ต้องวิ่งไปเก็บเงินนะผม เราก็สบายนะครับผม มันก็จะเหมือนในแมปไทคูนเลยแหละ ก็คือเด็กเสิร์ฟเนี่ย มันก็สามารถแบบว่าจ้างเชฟ จ้างเด็กเสิร์ฟอะไรมาได้เนาะ แล้วเด็กเสิร์ฟเนี่ยก็จะไปเสิร์ฟอาหารให้เราครับผม ก็อย่างไรก็ตามเนาะ วันนี้คลิป ถ้าคลิปนี้ลงเมื่อไหร่นะครับ ลงเสร็จก็เรียนให้เสร็จก่อนนะผม แล้วก็ค่อยดูคลิปผมเนาะ ถ้าเรียนไม่เสร็จเดี๋ยวอาจารย์จะยึดโทรศัพท์ได้นะครับผม ก็เชื่อว่าตอนนี้โรงเรียนคุณผู้ชมจะเปิดเทอมแล้วนะครับผม ก็เปิดเทอมแล้วแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก I want to go to my restaurant กูจะไปดีไหมเนี่ย อะไรดีวะ โอเคดีไหม งั้นก็ได้ ก็ตอบไปว่า โอเคก็ได้วะ ร้านอาหารอยู่ไหน นี่เหรอ ตรงไหนอะ เนี่ยเหรอ เนี่ยนะ ก็ไม่เห็นมีอะไร โอ้โห โอ้โห โอเคผมก็มีประมาณนี้เนาะ ก็โอเคผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็โอเคครับ ขอบคุณที่ดูนะครับ